สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามา สิบ นาทีค่ะ เป็น HIIT burn กันจุกๆนะคะ แล้วก็ยังมี after burn หลังจากที่เราเล่นเสร็จไปแล้วอีกเยอะเลยนะคะ
ถ้าเกิด ว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วมาดูท่าแรกกันเลยค่ะ จะเป็น jumping rope นะคะ
สำหรับวันนี้ค่ะจะเป็นการกระโดดด้วย
กระโดดเหมือนเรากระ
ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วมาดูท่าแรกกันเลยค่ะ จะเป็น jumping rope นะคะ กระโดดเหมือนเรากระโดดเชือกกลางอากาศค่ะ มือของเราจะออกหมุนไปทางด้านข้างนะคะ หมุนเอาไว้ตลอดเวลา หนีบไว้ค่ะ แล้วตัวเราก็จะหอบขึ้นมา สามารถที่จะปรับเป็นไม่กระโดดก็ได้นะคะ เพียงแค่ยกขาขึ้นมาแทนการกระโดดค่ะ ถัดไปเป็นท่า jumping jack หรือว่ากระโดดตบค่ะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆนะคะ
ให้เราเกร็งหน้าท้องเอาไว้ตลอดเวลานะ
แล้วก็ขาพยายามไม่หุบเข้ามาหากันค่ะ ตอนนี้เรา ให้เราเกร็งหน้าท้องเอาไว้ตลอดเวลานะ แล้วก็ขาพยายามไม่หุบเข้ามาหากันค่ะ ตอนนี้เรากระโดดตบนะคะ ชูมือขึ้นไปเหนือศีรษะสูงๆเลยค่ะ เราจะพัก สิบ วินาทีนะคะ
ตัวลงมา squat นะคะเปิด squat arm punch ค่ะ
ท่าต่อไปจะเป็นขาก ว้างประมาณช่วงหัวไหล่ค่ะ แล้วเราก็จะออกแรงนะคะ ย่อตัวลงมา squat นะคะ เปิดขากว้างประมาณช่วงหัวไหล่ค่ะ แล้วเราก็จะออกแรงนะคะ หมุนฝ่ามือเป็นวงกลมค่ะ หมุนขึ้นไปตลอดเวลาตอนที่เรา squat ด้วยค่ะ ทำแต่ละท่าไปด้วยกันกับแจ ห้าสิบ วินาทีเองค่ะ สู้ๆนะคะ ถัดไปเป็นท่า burpee ค่ะ เรากระโดดพุ่งตัวข้างไปข้างหลังนะคะ เป็นการกระโดดพุ่งหลังค่ะ แล้วพอเรากลับขึ้นมา ในท่า burpee ให้เรากระโดดพุ่งตัวข้างไปข้างหลังนะคะ เป็นการกระโดดพุ่งหลังค่ะ แล้วพอเรากลับขึ้นมาให้เรากระโดดขึ้นไปข้างหน้าด้วย ตอนที่เรากระโดดไปข้างหลังนะคะ เอาอกแตะพื้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ผลักตัวขึ้นมาค่ะ ถ้าใครไม่ไหวตอนกลับขึ้นมาไม่จำเป็นต้องกระโดดนะคะ ถ้าเกิดใครไหวกระโดดตามแจไปรัวๆเลยค่ะ กระโดดเอาเท้าไปแตะที่ก้นข้างหลังค่ะกระโดดโดยที่เราจะเกร็งหน้า
พักสิบวินาทีนะคะท่าต่อไปเป็น butt kick ค่ะ
ถ้า butt kick นะคะ เราจะกระโดดเอาเท้าไปแตะที่ก้นข้างหลังค่ะ กระโดดโดยที่เราจะเกร็งหน้าท้องเอาไว้นะคะ มือเนี่ยเราก็สามารถที่จะกุมประสานกันไว้ข้างหน้า แล้วเราก็จะพยายามเอาเท้าของเราไปแตะที่ก้นค่ะ จะเป็นการบริหาร cardio ทั้งร่างกาย burn ไขมันทั้งร่างกายเลยค่ะ ถัดมานะคะท่า squat front kick ค่ะทุกคนสู้ๆนะคะ เรามาถึงครึ่งทางแล้ว ยืนเท้ากว้างประมาณหัวไหล่นะคะ squat ลงไปย่อตัวลงไปและพอเรากลับขึ้นมา ให้เราออกแรงนะคะ เตะเท้ามาทางข้างหน้า แล้วก็เอา ยืนเท้ากว้างประมาณหัวไหล่นะคะ squat ลงไปย่อตัวลงไปและยืนเท้ากว้างประมาณหัวไหล่นะคะ squat ลงไปย่อตัวลงไปและพอเรากลับขึ้นมา ให้เราออกแรงนะคะ เตะเท้ามาทางข้างหน้า แล้วก็เอามือนะคะไปแตะสลับที่ข้อเท้าค่ะ พยายามออกแรงนะคะ ให้ขาของเราเนี่ยตรงที่สุดค่ะ มาแตะถึงบริเวณเอวนะคะให้มือของเราเนี่ยอยู่ที่ด้านหน้านะคะ
ถัดไปเป็นท่า High Knee หรือว่ายกเข่าสูงค่ะ
ยกเข่าขึ้นมาตีขึ้น กระโดดยกเข่าขึ้นมาแตะถึงบริเวณเอวนะคะ ให้มือของเราเนี่ยอยู่ที่ด้านหน้านะคะ ยกเข่าขึ้นมาตีขึ้นมาสูงๆเลยค่ะ เกร็งหน้าท้องเอาไว้นะคะ ยิ่งเราตีเข่าเร็วๆเนี่ยเราก็จะยิ่ง burn มากขึ้นค่ะทุกคน สู้ๆนะคะ HIIT วันนี้ ห้าสิบ วินาที พัก สิบ วินาที แต่จะ burn after burn ไปเยอะมากเลยนะคะทุกคน เหนื่อยและหัวใจเต้นรัวๆเลย ถัดไปจะทำ squat แล้วค่ะเราก็จะเปิดขาไปทาง
แล้วก็จะออกไปทางซ้าย sumo squat ค่ะบริหาร
ด้านขวาเพื่อก้าวไปเป็น sumo squat ค่ะ
ขาก้นแล้วก็ lower body ค่ะ
แล้วก็จะกลับมา squat ตรงกลาง และออกแรง เราจะย่อตัวลงมา squat นะคะ เราก็จะเปิดขาออกไปทางด้านขวา เพื่อก้าวไปเป็น sumo squat ค่ะ แล้วก็จะกลับมา squat ตรงกลาง และออกแรงนะคะ เอาขาไปทางด้านซ้ายเพื่อออกไปทางทำ sumo squat ค่ะ ทำแบบนี้ไปจนครบเวลาเลยค่ะ ตอนลงมาหายใจเข้าขึ้นไปหายใจออกค่ะ ใครอยากเอวชัดๆนะคะมี obliques
เราสลับมาลงมาที่ mat กันบ้างนะคะต่อไปจะเป็นการบริหารหน้าท้องด้วย bicycle crunch ค่ะ
และก็ร่องสิบเอ็ดค่ะถ้า bicycle crunch เราจะ ออกแรงบิด เอาศอกไป ถ้า bicycle crunch เราจะบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านล่าง ใครอยากเอวชัดๆนะคะ มี obliques และก็ร่อง สิบเอ็ด ค่ะ ถ้า bicycle crunch เราจะออกแรงบิด เอาศอกไปชนกับเข่าฝั่งตรงข้ามนะคะ ตีขาขึ้นมาเหมือนเราปั่นจักรยานกลางอากาศค่ะ Knee push up ระวังเข่าก่อนนะคะออกแรงนะคะวิด push up ค่ะแตะพื้น
พักสิบวินาทีถัดไปเป็นวิดพื้นลงไปให้อก
แล้วก็ยกแขนนะคะขึ้นมา ท่า knee push up ระวังเข่าก่อนนะคะ ออกแรงนะคะ วิดพื้นลงไปให้อกแตะพื้น แล้วก็ยกแขนนะคะขึ้นมา เราจะศอกของเราเนี่ยไม่กางออกนะคะ เราจะมองตาลงตรงลงไปข้างล่าง ไม่เงยหน้าขึ้นมาเดี๋ยวปวดคอนะคะ เกร็งลำตัว เกร็งก้นไว้ค่ะ ออกแรงที่แขนดันลำตัวขึ้นมา สู้ๆนะคะทุกคน นี่เป็นท่าสุดท้ายแล้วนะ ได้บริหารกล้ามเนื้อ upper body ทั้งหมดเลยค่ะเยี่ยมมากๆเลยค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับ HIIT สิบ นาทีค่ะ ออกกำลังกายที่บ้านได้โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะคะ แต่ก็เบิร์นได้รัวๆค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย